สวัสดีครับ ตอนนี้กำลังเตรียมตัว จะเข้ารายการจัดทำรายการวิทยุชื่อรายการว่า อมตะเพลงลูกทุ่งนะครับตอนนี้อยู่ที่ ช่วงแรกของรายการนะกำลังเป็นเพลงไตเติ้ลรายการอยู่นะครับ ฝากช่องโฆษกบ้านนอกนะครับกระผมผู้ใหญ่เตี้ย เป็นเจ้าของช่อง ฝากกดติดตาม กดไลค์นะครับ ถ้าเห็นว่า มีสาระพอจะใช้ได้ก็แชร์ให้ด้วยนะครับทาง Facebook นะฮะ ขอต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่ช่วงของรายการอมตะเพลงลูกทุ่งครับกับรายการ2ชั่วโมงเต็มนะครับรับใส่ไม่รักแฟนเพลงหอบหักหอบแพงหอบความคิดน้อยคิดถึงหอบเอาเพลงม้วนๆมาเปิดสู่พี่สู่น้องฟังนะครับตามคำแนะนำของพี่น้องที่ ให้เกียรติแนะนำเข้าทาง โทรศัพท์นะครับขอบคุณหลายครับรายการอมตะเพลงลูกทุ่งนะครับบอกไปนำแนทายทำ วิดีโอไปนำเพื่อที่จะเอาไปลง YouTube ฝากช่อง YouTube ด้วยพี่น้องเด้อชื่อช่องว่าโฆษกบ้านนอกนะครับ รายการอมตะเพลงลูกทุ่งนะฮะ2 ชั่วโมงเต็มนะครับตี 3ฮอดตี 5นี่เป็นเวลาที่เหมาะๆที่ พี่น้องจะได้รับบทเพลงรับฟังเพลงเก่าๆฟังเพลงให้ได้อรรถรสนะฮะฟังเพลงให้ได้ มีความสุข นะฮะเช้าออกมาก็จะได้ทำงาน สว่างๆ <laughs> ง่ายๆกันนะครับ โดยการสนับสนุนของน้ำหมักสมุนไพรตราเทียนถังนะครับน้ำหมักสมุนไพรตราเทียนถังนะครับ750 บาทต่อ1ขวดพี่น้องเอาไปไว้ดื่มเพื่อรักษาสุขภาพร่างกายฟื้นฟูดูแลเบิ่งแยงสุขภาพร่างกายนะครับ บ่ว่าสิเป็นทาง เสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายซอยปรับระบบการทำงานให้กับร่างกายให้เกิดความสมดุลและให้อยู่ในสภาวะปกติ ซอยปรับฮอร์โมนเพศครับให้เกิดความสมดุล เพศหญิงนี่เขาจะเอิ้นว่าฮอร์โมนเอสโตรเจนนะครับ คันมีหลายไปนี่มันก็จะเป็นสาเหตุของมะเร็งเต้านม คันน้อยไปนี่ ก็สิเป็นสาเหตุของมะเร็งปากมดลูกครับโอ้ยหน่อยก็บ่ดีหลายก็บ่ดีแต่เนาะเตี้ยมาเอาให้มันพอดีนะฮะ <laughs> เทสโทสเตอโรนนี่เป็นของผู้ชายครับป้องกันต่อมลูกหมากโตต่อมลูกหมากไอ้ต่างๆนี่นะครับ ต่อมลูกหมากนี่เกี่ยวกับอวัยวะสืบพันธุ์ของเพศชายนะครับ บำรุงปอดครับรักษาโรคหลอดลมอักเสบเรื้อรังภูมิแพ้หอบหืด ถุงลมโป่งพองวัณโรคนะครับ ซอยในการบำรุงสมองบำรุงหัวใจบำรุงสายตารักษาระดับคอเลสเตอรอลน้ำตาลในเลือดและก็อินซูลินในกระแสเลือดให้อยู่ในสภาวะปกติ เพิ่มปริมาณการไหลของเลือดไปเลี้ยงปอดหัวใจขยายหลอดเลือดรักษาโรคความดันโลหิตสูงโลหิตต่ำ นะฮะปรับสภาพให้มันอยู่ในสภาวะปกติบ่ให้สูงบ่ให้ต่ำบ่ให้ดันให้อยู่ซื่อๆ <laughs> กระตุ้นแล้วก็ กระตุ้นเซลล์เม็ดเลือดขาวให้ทำงานได้ดีขึ้นนะครับ กำจัดและก็ดีท็อกสารพิษที่สะสมในตับในเลือดออกไปนะ รักษาโรคตับอักเสบมะเร็งตับชะลอความแก่ครับเฮ็ดให้ผิวพรรณสดใส สดชื่นขึ้นผิวพรรณดีขึ้นวันนะครับ บำรุงอวัยวะภายในครับเช่นกระเพาะอาหารตับไตไส้พุงม้ามปอดหัวใจลำไส้ต้านอนุมูลอิสระครับต่อต้านและก็ยับยั้งการลุกลามของเซลล์มะเร็งนะเนื้องอก บรรเทาอาการไวทองมีบุตรยากนอนบ่หลับพี่น้อง เฮ็ดให้ระบบย่อยอาหารระบบลำไส้เผาผลาญอาหารได้ดีขึ้นทำงานได้ดีขึ้นบำรุงประสาทแก้โรคอัลไซเมอร์บำรุงหัวใจบำรุงเลือด รักษาโรคไขมันอุดตันในเส้นเลือดอันนี้ก็สำคัญครับ โรคไขมันอุดตันในเส้นเลือดนี่นะฮะไขมันก็จะไปสะสมเกาะตามท่อเลือดนะ ท่อลำเลียงเลือดไปเลี้ยงส่วนต่างๆนะครับ มันก็จะเฮ็ดให้เลือดไหลบ่สม่ำเสมอ คันไหลบ่สม่ำเสมอก็ลมตึงไงทวนแหละครับ เอาท่านกับท่านแหละเอาบ่ท่านก็ไปเลยละกีกันเลยแหละนะฮะ นี่คือสาเหตุของ โรคที่ผู้สูงอายุครับ คันเว้าให้สุภาพเว้าให้ม่วนเนี่ยกะ สาวใหญ่ หนุ่มใหญ่เพิ่นว่าเด้นะภาษาเขาเว้าให้ม่วนแน่หนุ่มอยู่แต่ว่า เฒ่าแล้วจังซี่นะ <laughs> บ่ว่ากันครับ เป็นไปตามอายุขัยเป็นไปตาม เกณฑ์ตาม พรหมลิขิตที่เพิ่นขีดไว้เขียนไว้นะฮะ รายการอมตะเพลงลูกทุ่งนะ และยังซอยให้ระบบขับถ่ายทำงานได้ดีขึ้นครับรักษา มะเร็งลำไส้โรคริดสีดวงทวารนะครับซอยระบายของเสียออกจากร่างกายออกจาก รักษาไตอักเสบไตวายนะครับบำรุงกำลังซอยเสริมสร้าง ให้ร่างกายแข็งแรงขึ้นเสริมสมรรถภาพทางเพศนะฮะ บำบัดอาการโรคอัมพฤกษ์อัมพาต ปวดตามคอคอเสื่อมปวดเมื่อยนี่นะครับ กระตุ้นและก็ฟื้นฟูซ่อมแซมระบบเซลล์ในร่างกาย นะครับซ่อมแซมนี่อันไหนมันสึกหรออันไหนมันเสียหายไปก็ต้องซ่อมแซมกันนะครับ นี่คือ วิธีการ ที่จะเฮ็ดให้อายุยืนนะ และก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ สูตรมโหสถสูตรยามโหสถนี่คือ ทานอาหารให้ถูกหลัก อนามัยให้ครบ5 หมู่ครับ ว่าจะเป็นโปรตีนไขมันคาร์โบไฮเดรตอย่างซี่ละนะครับ5 หมู่บ่แม่นหมู่ 1 หมู่ 2 หมู่ 3 หมู่ 4เด้นะครับ แล้วก็ออกกำลังกายให้สม่ำเสมอพี่น้องครับ สัปดาห์หนึ่งมี7มื้ออย่างน้อยๆต้องออกให้ได้5มื้อมื้อละ30นาที มันก็จะเฮ็ดให้ร่างกายแข็งแรงนะครับ เอาขอยกเคสหนึ่งตัวอย่างนะครับ เราเป็นนักการเก่านี่อยู่ใกล้เตี้ยนี่แหละพ่อใหญ่สมหวังนี่นะครับ อูดวิดหลายเทื่อแล้วเล่าก็บ่ไป คันเล่ากัน แกงได้ลูกติงได้นี่เราอยู่ออกกำลังกายครับออกกำลังกายทุกมื้อ เช้าแลงนะครับ เดี๋ยวนี้โว้ยเราผิวพรรณดีขึ้นเรา แบกกระสอบข้าวซอยยายแขวแล้วสีเข่าสองเท่านะ ออกไปอยู่พูนทางออกไป ทางมุงอยู่เกาเตี้ยพุ่นละตะ น้องๆลงสีนะฮะ เนี่ยนี่คือ ผลลัพธ์ที่เห็นกันชัดๆเลยนะฮะ แล้วก็พี่น้องครับอีกอย่างหนึ่งนี่คือ มะเร็งนี่นะฮะมะเร็งนี่มัน สาเหตุที่มันเกิด สาเหตุที่มันอยู่ในร่างกายเขาได้โดนก็คือ มันมีเนื้ออยู่ในกินแหละมันบ่อึดบ่อยาก เชื้อมันก็อยู่ได้นะฮะ เชื้อมะเร็ง เนี่ยมัน อาหารของเขานี่คือเนื้อครับพวกเนื้อสัตว์ต่างๆเนื้อสัตว์ใหญ่เนี่ยเนื้องัวเนื้อควายเนื้อนี่แหละพวกนี้แหละนะ มันจะเป็นอาหารชั้นดีของมะเร็งเลยนะครับฉะนั้นแล้วนี่ ก็เพลาๆลงในจังน้อยนะครับมันเพื่อสิบ่ให้ มะเร็งนี่ มา นี่เฮาได้นะครับ แล้วก็ พี่น้องอีกอย่างหนึ่งนี่เรื่องของสุขภาพร่างกายเว้าเรื่องเทียนถังแล้วก็มาเว้าเรื่องสุขภาพร่างกาย เรื่องของโรคภัยไข้เจ็บต่างๆเดี๋ยวนี้โควิด-19 โอ้ยพี่น้องครับ ลูกหลานน้องนุ่งลงมาแต่กรุงเทพกรุงไทยนี่ ต้องได้กักตัวกักหยังตรวจเชื้อตรวจทุกมื้อ ถ้าพ่อนี่ก็ต้อง เข้า โรงพยาบาลสนามนะฮะอยู่ใกล้นี่แหละ ถ้ากลุ่มเสี่ยงนี่ก็คือกักตัวซะก่อน14มื้อนะครับ ขณะแล้วจึงออกมาอยู่ในสังคมได้แต่ว่ามาตรการเขาเจ้าก็ได้การอยู่ดอกนะครับ มันหังกระทบต่อการดำรงชีวิตเฮานี่แหล้วพี่น้องเนาะ ก็เฮ็ดนำเพิ่นอยู่ แต่ว่า มันกระทบต่อ การดำเนินชีวิตการทำการทำงานหาอยู่หากินเลี้ยงปากเลี้ยงท้องนี่ล่ะนะฮะ แต่ละมื้อแต่ละเว็นนี่ไปยากมายากสิทำมาหากินหยังก็ยาก ของก็แพงเศรษฐกิจก็ฝืดนะครับ คือว่านั่นล่ะนะ <laughs> ว่าสิไปเชิญ คณะมาทานข้าวบ้านคุณแม่ มีค่าอยู่จักมื้อ คิดอยู่แต่ว่าก็ย้านเพิ่นกินบ่ได้ย้านเพิ่นแค้นข้าวเลยไหมครับ มาลำมากอยไปยากอีกละเขาเจ้าก็อายุหลายคือแต่เฮานี่ล่ะ <laughs> อายุสูงบ่ว่าจะเป็นนายกแน่รองนายกนำนะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างๆเนี่ย เชิญมากินข้าวสวยนำกันเด้อก้อยปลาสู่กินนี่ เขามาเล่งเขาให้มันไปไวๆตัวมารับเงียบไป มันสิได้นั่นได้นี่ว่าไปตัวพี่น้องเนาะ อันนี้เว้าเล่นซื่อดอก เว้านัวหัวม่วนครับขอบคุณหลายๆนะครับขอบคุณที่เกียรติเปิดเครื่องและก็ติดตามรับฟังครับนอกจากจะมี น้ำหมักสมุนไพรตราเทียนถังแล้วก็ยังมีสีเจริญวัสดุนะครับ สีเจริญวัสดุนี่จำหน่ายวัสดุอุปกรณ์ก่อสร้าง โอ้ยพี่น้องไปเบิ่งเอาบ่เชื่อเตี้ย โอ้ยใหญ่ครับ ว่าสิเป็นกระเบื้องว่าสิเป็นสังกะสีพวก เหล็กพวกไม้ต่างๆวงกบประตูต่างๆเครื่องสุขภัณฑ์นี่เพียบเลยพี่น้องนะ แล้วก็มีปุ๋ย
จำหน่ายวัสดุอุปกรณ์ก่อสร้าง
ปุ๋ยทิพย์ปุ๋ยเต้าเทอร์โบปุ๋ยโฟร์แมนแล้วก็ปุ๋ยกระทิงเงินปุ๋ยเคมีนะพี่น้องไปเอา น้ำเสียน้อยกันหลายไปใช้บริการช่วงนี้พี่น้องกำลัง หว่านปุ๋ย รักษา แนวอยู่แนวกินไว้ตัวเอาปุ๋ยเอาหยังไปหว่านให้เขามี แนวอยู่แนวกินให้มันได้ เม็ดตรงๆใหญ่ๆได้กินม่มปีม่มเดือนไปซะตัว แห่งเศรษฐกิจบ่ดีก็ได้หาตั้งแต่กลับได้ไหมเนาะพี่น้องเนาะ ก็พอสิได้ทูๆไถๆอยู่ดอกนะอยู่ในกินแถวบ้านเฮาก็ได้นะครับถ้าฝนมานะฮะแต่ว่าคันแล้งนี่ก็จะอุกจักหน่อยนะครับ ช่วงนี้อยู่ในช่วงหน้าเข้าพรรษาอยู่นี่นะฮะ มันก็สิ มีฝนมีหยังแน่นอนช่วงนี้ฝนก็จะห่างๆนะพี่น้องเด้อนะอดเอาผู้ใดน้ำหมดจากพอสูบได้ก็สูบใส่ไปก่อน ช่วงเดือนกรกฎาสิงหานี่มันอยาก ดังแข็งจักหน่อยได้ฝนบ่ค่อยมีมันดอก พูนปลายกันยาเลยตุลานี่นำมาเดือน11ฝนตกลิ้นฝนตกห้ำเขาเกี่ยวเขาดอนะ ฝนตกห้ำน้ำแกงมาเขากำลังถอกเขากำลังเป็นเม็ดเป็นห่วง เกี่ยวแหละครับเกี่ยวว่าท่านกับ
มี
มุดน้ำเกี่ยวกับมีผู้ลางคนนะฮะแถวๆพี่น้องแถวๆไอ้กำมะลาไสยนี่นะจะเคยไป
ฝนตกห้ามเขา
เห็นช่วง
น้ำแกงเขากำลังถอก
ทำข่าวอยู่ตั้งแต่สมัย ช่องเก้าอสมทแต่ก่อนเป็นนักข่าวให้เพิ่นอยู่ครับ
พี่น้องแถวไอ้
มุดแหละพี่น้องนะ แต่ว่ากัน น้ำบ่ท่วมกันฝนมานี่ก็หนูก็หลายนะ ทางพี่เพิ่นก็ไปหากิน
ทำข่าวอยู่
ไปคู่มือ ผู้ลางคนมันเนี่ยมันไปมันได้เนาะพี่น้อง อาสีเจริญวัสดุนะครับอย่าลืมพี่น้องครับมีคอนกรีตผสมเสร็จบริการพี่บริการน้องนำคอนกรีตผสมเสร็จนะฮะ พี่น้องไปพี่น้องเลี้ยวเข้าไปนี่ จะเห็นไซโลปูนตั้งเทเลอร์อยู่ดอกสองถังบักใหญ่อยู่หั่น มี3คิวมี5คิวนะฮะ รถโม่10ล้อใส่ได้5คิวพี่น้อง6คิวแน่ตามที่ถังปูนถังโม่มันจะรับได้ แล้วก็มี3คิวรถน้อย6ล้อนี่นะฮะ เขาน้ำตรอกน้ำซอกน้ำซอยน้ำบานเฮาไปเทคอนกรีตเทหยังนี่นะครับ โดยเฉพาะระบบการคมนาคมนี่บ้านเฮานี่ถือว่า ได้การอยู่ดอกเพิ่นพัฒนาดีอยู่นะ ถนนหนทางนะครับเดี๋ยวนี้ตำบลเตี้ยนี่โอ้ยคอนกรีตไปหมดคู่หมองแล้วพี่น้อง นะเขาน้ำไห้น้ำหน้าไปน้ำห้วยน้ำหนองไปแล้ว นี่คือความเจริญแนวที่เขามาถึงนะคล้ายๆกันครับ ประเทศญี่ปุ่นประเทศ ทางยุโรปที่เพิ่นเจริญแล้วเพิ่นเรียกว่าประเทศ กลุ่มประเทศที่เจริญแล้วเขาเขียนเป็นบทเรียนมานะครับ เขียงหมูพ่อวอแม่หนิงนะครับเขียงหมูอารมณ์ดีฮะพี่น้องอยากได้เนื้อไปไว้ใช้การใช้งาน อย่าลืมครับ เขียงหมูพ่อวอแม่หนิงบริการพี่บริการน้องรับชำแหละเชือดให้นะฮะ บ่มีนั่นครับอยากได้เนื้อก็ไป โทรไปก็ได้เดี๋ยวเบอร์โทรอยู่ในสปอร์ตจำง่ายๆหนึ่งหรอกนะครับ นั่นคือผู้ร่วมสนับสนุนรายการนะครับเทียนถังสีเจริญวัสดุเขียงหมูพ่อวอแม่หนิงนะครับ เลยทางเลี้ยวไปซ้ายนี่ มันไปทางสารสขันไปทางบ้านคุณแม่บอ ขันเขาบ่เลี้ยวให้ตรงไปเลยมันไปตกน้ำพุ่นแล้ว
ผู้ร่วมสนับสนุนรายการนะครับ
โคกใสดงไล่ไปนั่นแหละ
เขียงหมู
ก่อนสิฮอดพี่น้องไปที่นี่ตรงข้ามทางเลี้ยวเขา บ้าน เอียงกันล่ะนี่ละนะครับเห็นอยู่เราเขียงหมูมันติดถนนเลยล่ะนะฮะ ทั้งซ้ายมือนี่นะครับ เขียงหมูอารมณ์ดีนะครับไปกันพี่น้องครับกับรายการอมตะเพลงลูกทุ่งเดี๋ยวเปิดเพลงพี่น้องฟังจัก
ตรงข้ามทางเลี้ยว
3-4 เพลงแล้วก็จังมารับสายหนาไม้มาเว้ามาจากันในช่วง แนะนำบทเพลงเข้าสู่รายการกันนะครับ
ทั้งซ้ายมือนี่นะครับ
กับชลินนันทนาครนะครับเปิดฉากกันพี่น้องเลยนะฮะ
อมตะเพลงลูกทุ่ง
เด็ดดอกรักเพิ่นว่า แล้วก็
3-4 เพลงแล้วก็
ท่านิ่นอินทรเทพ
มาจากกันในช่วง
ปั้นดินให้เป็นดาวเพลินพรมแดนครับตะแปะฝันหวยไม่ใช่ฝันแต่แปะ ดื่มเหล้าเผาคุ้มครับหมู่บ้านนี่เปิดให้จบพรบ่มันต้นตำรับก็เลย ปิดถิ่มแล้วได้มาหาใหม่ให้พี่น้องฟังกันนะครับ
และก็
สี่บทเพลงช่วงแรกของรายการ แล้วยังกับฟังสิ่งน่าสนใจจักหน่อยจึงกลับมาพบกันในช่วง
เลื่อนพรมแดนครับ
รับสายหนาไม้กับรายการอมตะเพลงลูกทุ่งครับ
ดื่มเหล้าเขาคุ้มครับหมู่บ้านนี่เปิดให้บ่จบพรบ่เป็นต้นตำรับก็เลย ปิดถิ่มแล้วได้มาหาใหม่ให้พี่น้องฟังกันนะครับ สี่บทเพลงช่วงแรกของรายการ แล้วยังกับฟังสิ่งน่าสนใจจักหน่อย